ลูยักขังยักขชะเอตถายะอีหีเวลานั้นมันจะบีบตรงเนี้ย
ค่ะ
มันจะบีบตรงเนี้ย ไปกลับที่นอนใหม่ที่
กลับหัวที่นอนเหรอครับ
ใช่
ตอนนี้หันอยู่ทางทิศเหนือคือหันอีกทีก็คือไปทางทิศตะวันออก
ออก
ครับ
ให้ออก
ฮะ
ที่มันพออยู่แล้ว
ครับ
ที่มันพออยู่แล้วนอนตรงเนี้ยปวดใจหาปวดหลัง
ใช่ฮะ
<laughs> ปู่รู้อีกว่าปวดหลัง
ครับ
<laughs> ปู่ว่าปวดหลังรู้อีกแล้วจริงไหม
ฮะ
ปวดไปหลัง
ปวดครับ
เอา
ปวดแล้วนอน
<chuckles>
ปวดอีก
ไม่ค่อยกระสับกระส่ายตลอดพลิกซ้ายพลิกขวา
ใช่ฮะ
เหรอนอนไม่นิ่งนอนไม่สนิท
นอนไม่สบาย
บ้านเลขที่
40/55ครับ
40 กับ55เป็นเท่าไหร่รวบยอด
44ครับ
รวบรวมเลย
14 4เป็น 4เป็น5ครับ4บวก0เป็น0 5บวก5เป็น10เป็น14 4บวก1เป็น5
ดาวพฤหัส ดีไหมปู่
ไม่เป็นไรถ้าลงเลขสี่ไม่ได้ มันเป็นมันสีนำหน้าซะ แก้เคล็ดเอาเลข7เอาเขียนแก้เคล็ด เอาทองปิด
7 ทองปิดเลข4แล้วฮะ
ใช่มันสีนำหน้า มันทำอะไรบางครั้งมันทำบางครั้งก็ลงบางครั้งก็เหนื่อย ใช่ไหมล่ะลูก
ครับ
บางครั้งเหนื่อยๆมาข้าวไม่กินเลย
จริงไหมโจ
เครียดนะครับพี่บางที
กินไปลง
เคย <chuckles> ช่วงงานหนักมันก็
เครียดลูก
เครียด
หนักฮะช่วงไม่มีก็ไม่มีจริงๆ <chuckles>
<laughs> เครียดอีก
แล้วเนี่ย <coughs> ปู่บอกให้ แล้วหนูอ่ะมันนั่งบางครั้งนานเกินไป เข้าใจไหมลูก
โจชอบนั่งนานใช่ไหม
ใช่ครับ
เออที่ปู่ว่าพูดแล้ว <laughs> นั่งยืดออกกำลังกายไงที่ผมบอก
ไม่ใช่นั่งเกินไประบบภายในเนี่ยมัน ลำไส้เรามันงอตัว
อืม
ทีนี้เป็นลำไส้ขอดลำไส้ขอดที่เวลาเรากินอะไรรีบๆไปเนี่ย จุก
จุกอีก
แล้วอึดอัด
ครับ
ถ้ากินมากเกินไปไม่ได้เลย ต้องกินพอประมาณ เนี่ยกำลังจะกินได้ลูก ถ้ามึนๆแล้วเอาในเรื่องเลยอ่ะในเรื่องเลยลำไส้ไม่ดี
อืม
แบมือให้ปู่ ระบบหัวใจไม่ดีเลยอ่ะ
ครับ
ทำอะไรท่านเหนื่อยมากไม่ได้เลยระวังลูก พยายามเกมไอ้พวกเวลาหายใจบางทีเหมือนมันจะหยุดไปเลยนะหนูเนี่ย
อืมใช่ครับ
อันตราย
อ้าวเป็นอะไรไปอีก
ซื้อยาลูกซื้อยามา <coughs> พอนั่นกินไม่งั้นก็เอาพวก น้ำหวานกับโซดาแช่ตู้เย็นเอาไว้
ครับ
ให้มันนั่นเลย เดี๋ยวเอามาคุดมาเดี๋ยวมาคุดเดี๋ยวอีหนูต้องบอกนะเดี๋ยวไอ้หลังไม่รู้นะลูก แต่หลังขายหมด
จำไว้จำไว้
มังคุดแค่นั้นลงมาต้องไปไหนมังคุดนี่บอกให้ปู่บอกเลยนะเอาบุญต่อต้านมะเร็งได้ด้วยทุกอย่างเลย มังคุดเนี่ยต้มเข้าไปกินเข้าไปแล้วพวก
ครับ
ร้อนภายในหรืออะไรเนี่ย ปากแตกแค่ปากแตกปากร้อนปากพองแปะทีเดียว
ครับ
หรือเกินไปเลยไอ้พวกเวลาน้ำมังคุดแท้ๆเขาผสม มันเป็นสารกันบูดอันนี้กินเลยลูก
ครับ
แล้วต้มเรื่อยๆที่แรกก็มันจะเข้มข้นหน่อยนะมันก็ค่อยกินเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็กินธรรมชาติของเราอะเนาะ ดวงมันดีแต่ปีนี้ยังดีนะลูกมาปีที่แล้วเป็นไงล่ะ หนักกว่านี้ไหม
คือปีที่แล้วจะน่าจะเรื่องงานปีเนี้ยคือปีที่แล้วเนี่ยมันเริ่มมีอาการครับช่วงปลายปีพอต้นปีปุ๊บคือมันไม่ไหวแล้วครับก็เลยต้องรีบไปหาหมอ
ใช่ใช่
ครับ
ใช่ ทำอย่าโหมมากคุณนะจะโหมการงานจะโหมมาก
ครับ
ให้มีเวลาพักผ่อน พอหนูพอเลยประมาณถ้าอดนอนประมาณสักตีหนึ่งตีสองไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหว
แย่แล้ว แย่แล้วสังขาร
ครับ
บางทีมันเดินเหมือนตัวเบาอะลูกเข้าใจไหม
ครับ
บางทีขึ้นมาเนี่ย ตาหูลาย
ครับ
เนี่ยระวังหน่อยนะ ระวังหน่อย ช่วงนู้นหนูจะเป็นช่วงเนี้ยเดี๋ยวพอ46 47ก็ไม่เท่าไหร่แล้ว เบา จะไปโดนตอน48 49 50
ครับ
50ต้องทำรับอย่างหนักเลย พอเข้า49จะเริ่มทำรับ50มันดวงขาดแล้วมันจะเพจ นะ นี่ก็ไปไหว้พ่อแก่ที่ไหนมา
ไหว้
วันลาหูก็ไปไหว้มาหมดแล้วเนี่ย
ตอนต้นปีอะครับเคยไปที่วัดเจ้าพ่อกวนอู ครับครั้งหนึ่งแล้วก็ไปที่ ไปไหว้ที่วัดจีนนะครับใกล้ๆสะพานใหม่ครับที่หนึ่ง ครับ
แล้วนี่กินเจกันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้คิด
กินมั่งไม่กินมั่ง
ไม่เป็นไร กินแล้วเป็นทุกข์ก็ไม่ต้องกินมัน
อยากกินก็กินไม่อยากกินก็ไม่กิน
ก็อยู่กับเราเนาะ
ใช่
ไปทรมานสังขารทำไม
อยู่ที่ใจ
เนาะ เขามีพันล้านเขายังไม่นั่งกินเลยบุญยังไม่ทำเลย มีพันล้านกฐินยังไม่ทำเลยทำแต่ไงล่ะโต๊ะอาหาร 4,000 5,000 หมื่น นั่นเป็นงั้นเรามีน้อยเราก็ค่อยก่อไปเนาะ
ครับ
20 30 บาท